โปรแกรมนี้เนี่ยเหมาะสำหรับพวกคุณมากๆเลยนะครับ เพราะสามารถทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายได้ในแต่ละจุดของบริเวณที่ปวดเมื่อยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับตัวผมเองเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บนะครับมาจากการที่เรา train ฟิตเนสมากเกินไป อาจจะยังไม่เหมาะสมกับตัวเองครับทำให้ช่วงหัวไหล่ของผมเนี่ยมีอาการบาดเจ็บ วันนี้ผมก็มาที่ V Precision Clinic นะครับเพื่อมาเข้าโปรแกรม Localized Cryo นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำความเย็นแบบเฉพาะจุดนะครับหลังจากที่ทำเสร็จอาการตรงหัวไหล่นะครับก็เริ่มรู้สึกเบาบางแล้วก็คลายลงครับรู้สึกสดชื่นแล้วก็ยังสบายนะครับสำหรับคนที่ train หรือออกกำลังกายมาหนักๆนะครับโปรแกรมนี้เนี่ยเหมาะสำหรับพวกคุณมากๆเลยนะครับเพราะสามารถทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายได้ในแต่ละจุดของบริเวณที่ปวดเมื่อยครับสำหรับมนุษย์ออฟฟิศนะครับที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับปวดตามคอบ่าหรือไหล่ก็สามารถเข้ามาทำโปรแกรมนี้ได้นะครับหรือเข้ามาปรึกษาที่ V Precision Clinic นะครับคลินิกตั้งอยู่บนอาคาร V Plaza ชั้น เก้า นะครับอยากให้ทุกคนเข้ามาลองใช้งานโปรแกรมนี้ดูนะครับ